Toyota Hilux Vigo Champ สองจุดห้า J Double Cab เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาที่น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ประหยัดสุดๆ แม็กลายสวยติดฟิล์มเรียบร้อย ภายในเป็นเบาะผ้าระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า airbag คู่ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง หกพัน บาท คนซื้อรายรับรวมที่ หมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ กระบะหลังกว้างขนของได้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ คุ้มค่าสุด ๆ เลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียสายนำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่ง ศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ